ผมเป็นตัวอะไร
อีกับอันติ
อ๋อเวลฟอสเลยน่ะ
ไม่ใช่เวลคอร์สค่ะ จิ๋ม
บีกอน
จิ๋มค่ะ Elastic Shop เพจเติมเกมคุณภาพปลอดภัย เติมเร็ว เติมไว ประหยัดกว่าเติมเองสูงสุดถึง 30%มีหลากหลายเกมให้เลือกทั้ง League of Legends PC League of Legends Wild Rift TFT Mobile และอีกมากมาย Elastic Shop เพจที่UMGRACHมั่นใจไปเติมกันเลย
จิมพึ่งค่ะสกินเนี่ย
มาแล้วนะคะ
จิ๋มพึ่ง
มาแล้วนะคะ
อุ้ยสีสวยนะเนี่ย จะกินอ่ะผมอ่ะ เฮ้ยจิ๋มน่ารักคืออะไรจิ๋มเด็กฉันจะเดี๋ยวฉันไม่ต้องให้ช่วยฉันจะฟาร์มนี่ฟาร์มนี่ฟาร์มนี่แล้วก็ขึ้นบนขึ้นบนแล้วก็กลับไปข้างล่างข้างล่างฝากบาดบูไว้ก็พอ
ฮะ
มันวาร์ปล่อแล้วทุกคนมาแฟดชามใส่มันเร็ว
นี่ค่ะเลเจนเลเจนต้องแบบนี้ค่ะ
เว้ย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 
อุ๊ย
ข้างบนเขาเย็ดกันแล้วอ่ะ ข้างบนมันเอาโกดมาได้อยู่แต่พี่ฟาร์มสามหลุมแล้วพี่ขึ้นไป
เหมือนเดิม ที่นี่กดอันไอ้กดบาร์เลอร์กับแฟต
โอเคถ้าไม่มีแฟดขอแค่คนไม่มีแฟดฆ่าได้เลย
ตามมาไป
มันวางแฟตตรงนี้
อ่าฮะรอมันลึกอีกหน่อยรอมันเวฟหน้าก็ได้
แฟตเอ้ยไม่ใช่แฟตอะไร
หาเรื่องบวกได้ไหม
ไม่ติดคลิป มา
ตายปะนะเออเลิศ
ชี้เฉียงหัว
สู้ได้นะหาเรื่องซิอีดอก
ว้า
ไปดิไปดิ สู้ได้ระวังตัวด้วยสู้แต่ต้องระวังตัวด้วย
นี่นั่นละ เติม
ทีวีมีล็อก
น้องอัพ เติม นี่
อารีไปนะอารีไปนะ
โบง สวยมาก
อาลีข้างหลัง
กลับเลยกลับเลย
ได้
หมามา อาลีมา
มีแผ่นมิโด
ออกมาเลยออกมาเลยออกมาเลยไม่เป็นไร
ให้ไม่หกแล้วอ่ะ นี่โดนเลยโคตรแม่น
เดี๋ยวโดนซ้อยอยู่ แต่มันมาเข้า
นี่ เฮ้ย
ไม่เดินออกจากใบพยายามจะตีกูกูงง ข้างล่างเดี๋ยวมันจะดันเวฟหน้าฉันกำลังไป อ่ะสวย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  ลุยลุยอันตีเปิดสโลก็ได้
ผู้ชนะ
ทันพอดีใช่ไหม
เติมไปแล้วเอเอา
ทันพอดี
สวยมาก เกือบแล้วเกือบแล้ว
สวยมากขนุนเล่นจินเก่งอ่ะเนี่ย
คุณนะหลังตั้ง
โอเคพูดแล้วนะ พูดแล้วนะกบ
มาเลย
เล่นเก่งกันเนี่ยไม่เหมือน
เหมือนกบเลย
ครับ
นี่ก็ไม่ฟังอะไรเหมือนกัน
เอ้า
เฮ้ยหมา
เอาสิ จะหนีไปไหนจ๊ะจะหนีไปไหนจ๊ะ
เอ้ยวิ่งมาทำไมเนี่ย
อีสองหมาหมาแก่
เฮ้ยมัน
อะไรอ่ะ
ติดอะไรกูเลยอันติผม10 วิ
เป็นอะไรหรือเปล่า
อะไรอ่ะ
เห็นไหม อาริชิเล่นลนไง
ยา ยา
ชิโปอ่ะ
ยา
อุ้ยข้างบน
มันเย็นแล้ว
พี่เป๊ปนี่กินส้มนี้
บังมีดบังมีดบังมีด
นี่นะ
ว้ายกูรับอีโต้แทนนะโคตรจะเลิศ
ตรงไหนจะบอกนะถือว่าตีลงให้
นี่ไง ชาไปแล้วเอาอีอาลีนี่แหละ
หมาอยู่ล่างหมาอยู่ล่าง
มีติดตาม
มานี่เร็วมานี่เร็วทุกคนมานี่เร็ว
มาอยู่นี่มาอยู่นี่มาอยู่นี่ กำลังไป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 
เอาสิ
เลิศ
โอ้ยเฮียมันไม่โดน
พี่จะน่าฮิว เอาพี่น่าถือละ
อะไร
มันวิ่งเร็วอ่ะเวลาโดนดาวตกมันวิ่งเร็วไง
ไม่เป็นไรขนุนพี่รู้ว่ามันไม่โดน จะมาหาเรื่องกูนะอีเชี่ยนี่
กันแล้วมันใช้บล็อกไปแล้วใช้บล็อกไปแล้วอันติอันติมาอันติ
อีดำ
เป็นโยมู
อีตบาท
จะไปไหนอีเหี้ย
หลับไหลหลับไหล
อยู่ในนี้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 
หลับไหลไหลหลับ เอิง
หาเรื่องนะอีดำ
นี่ เอาอีกไหม
อุ้ยยิงไปไหนอ่ะ
อะไรอะโยนไปไหนอ่ะ
โอ้งงเคลียร์คลิปมาเคลียร์คลิปมาเคลียร์คลิปมา
พี่สนาวิ่งเข้าไปเลย
น่าถูเลยนะ
พี่สนาวิ่งเข้าไปเลย
นี่
ดิ้นอะไรตุด
เราอาริมานะคะ
หาเรื่องได้นะจ๊ะเจ๊มาแล้วหาเรื่องได้นะเจ๊มาแล้วอ้าว
ไม่เป็นไร
เห็นไหมล่ะในขณะที่
คือมัน
กูไม่อยู่บ้านแต่กูอันตีเพื่อนได้
เพิ่งรู้ว่าแบบ skill การ ulti skill E knock up ก็ได้
อาริมาอยู่ในหลัง อ๋อ
เราพูดได้ว่า jungle นี่
มันไม่ใช่ skill shot ไม่ใช่หรอ
มาสะท้อนหรอ
ใช่ ร้านของเนี่ย skill E knock up มันอะของตัวก่อน
มันเป็นการโยนใช่หรอ
มันวางบนพื้นนี่พี่
กินอะไรก็แก๊บก็แก๊บ
skill E knock up มันอะมันวางบนพื้นนี่
อุ้ย <laughs> โอเคไม่รู้ละ
มันปล่อยออกไปเป็น skill shot
เสียงอะไรอ่ะ ไปปล่อยกบ
skill shot ทุกอันอ่ะบอกเลย
กบช็อตมากอ่ะ กบแบบปล่อยลูกใหญ่มาก
ธนาคารไหมพี่หรือยังไงถ้า
ได้
ไม่ถอดเลย
ไม่ต้อง teleport ก็ได้ตีกันแค่นี้ก็ตีไหว ทำไมเรียกว่าจิ๋มครับ skill 2กับ splash art มันเหมือนหี skill 2มันเป็นแหวกหีแล้วก็หียุบอะ กดดิกบลองกด skill 2ดู
คือจะให้กบ
ไม่แต่มันไม่ใช่ skin เนี้ยมันต้องเป็น default อะ default จะเหมือนหี skin นี้มันไม่เหมือนหีแล้วก็เนี่ยเห็นปะใช่ไหมล่ะตรงนี้มันเหมือนแบบหีอะหีเปิดเล็กๆอะลูกตามันอะ ก็เลยเรียกว่าจิ๋ม
กบน้ำเร็วกบน้ำเร็ว
100%
ก็เหมือนทิสตาน่าเรียกว่าอีแป้งน้องแป้งเพราะว่ามันชื่อว่าที่ทาน่า
แม่งจะ
ก็เลยเรียกว่าอีแป้ง
เดียวนี่เด็ก
ตัวละคร
มันกลับมันกลับหรอ
ตัวละครมี reference มาจากดารา
ก็หีแหวก ไม่เจ็บหรอกใครเขาจะเจ็บมึงหมุนได้กูก็หมุนได้เหมือนกันแหละ มึงหมุนได้กูก็หมุนได้เหมือนกันค่ะ
น่ะ
หมุนหมุนหมุน
นี่มันน็อกอัพมากูดิเว้ย
เขาบวกกันแล้วกูตีอาตาคันอยู่เลย
นี่เอ้า
ไม่ตายด้วย
กด refresher ออกกดเรียนตีแล้ว
เว้ย
มันเต็มที่แล้วเมื่อกี้เธอ
ตายนี่ไง
คนตาย
เนี่ยตายเห็นไหมเนี่ย
ไม่ตอนแรกถ้ากบไม่สะบัดน้ำมันจะตายแล้วกบสะบัด เสด็จน้ำซะ
มาสิ หาเรื่องโกหาเรื่องโก
เปิดแบบให้อยู่เปิดแบบให้อยู่
หาเรื่องโกอีหมาเวนหาเรื่องโก หาเรื่องโกอ่ะอีอาลิ
เฮ้ยถาม
อีอาลิเสือกอีอาลิเสือกกูมีฮิวนะ อีอาลิเสือกอยู่ไหนเสือกนัก
อยู่นี่ค่ะ
อย่าทำอย่าทำกวางกะลี
กวางกะลี
เกือบ
ก๊อฟ
โดน
จิ๋มจิ๋ม
แปลก แปลก
อ้าวไม่ได้
จิ๋มลา
โอ้
ขอโทษครับพี่
โอ้ยจิ๋มใหญ่จิ๋ม
ขอโทษนะไม่รู้ว่ามีคนเติมนะ I'm so sorry
คือจิ๋มกบอ่ะ
ว้ายทำได้ดี
จิ๋มไปอยู่ตรงนั้นล่ะ
ไม่ไง
จิ๋มโดนลักพาตัว
ไว้นี้
คือกบเอาจิ๋มล่อมาก
หนี
พี่ก็โดน
ได้หมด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 
เดี๋ยวเดินอย่าเดินไปอย่าเดินไปหลบซ้ายหลบขวา
กบควงจิ๋ม
มันเลือดนิดเดียวยิงมันอีเนี่ยมันมี skill กันนะยิงยิง ยิง skill มันไม่โดนแล้วยิง skill root ยิง
ปัง
คือเดินก็ได้แค่นี้เอง
นี่ คือแบบ
คือมันไซเวอร์
skill 4
อย่าโดน skill 3กูแล้วกันนะตายทันทีนะบอกก่อน
นี่กบเด้งเข้าหาตัวเอง
ให้มันใช้ไปเถอะ ใช้เถอะ มันใช้ประกันไปแล้วไอเด็กเหี้ยน่ะยอม
อีดำ เขาเรียกว่าหลับหมู่หมอลำหมู่ตื่นอีควาย
หมอลำหมูหมอลำหมู
ตื่นนี้
เสียงตัดไปเลย
หนีไปไหน
เดินไปกัน
หนีไปไหน ไม่จะหนีเหรอ มึงหนีไปไหนหหนีไปไหนหนีไปไหน
ฮัลโหล
เดี๋ยวไปการบ้านให้เดี๋ยวไปการบ้านให้ติดันไปดันไปอ่ะกลับสิเฮีย
กีฬาฟิลีคือปาดทีลูกหายหมดเลย
ไม่ต้องกลัวดันไปเลยฉันจัดการเองข้างล่างเนี่ย มาแล้วทุงทุงสักครู่หรอ
พี่สนาเซเตอร์คุณเหยียล่อ
คิดจะรอดเหรอ จะรอดเหรออีตุ๊ด
พอนะคะ
จัดการมัน
อ่ะให้มันท้อให้มันท้อให้มันท้อ
จัดการมันอีนี่เจอโก
ไปอีกไปอีก
อติไปละอติโกไปละ
ไปอีกไป
หลบ หลบ หลบ
มาแล้วจ้า
หลบ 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 เจอโก อีตุ๊ด หลบ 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 ทุงทุงทุงสฮูระ หลบ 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 ทุบ
หลบ
เอาบาลอนสิเราจะไปไหน
หมุนวิ่งวนตัวหมุนวิ่งวนตัว
ไม่มีบอร์ดแล้วนะพี่
ไม่สบายมาก
ไม่มีก็ไปเหอะ ไม่เป็นไรหรอก
ฉันอยู่ให้ฉัน support อยู่ support
แจ็คพอต
กูบอกเลยอย่าได้หลับนะ เดี๋ยวมาตีกันไปก่อน
โอ้ยเจ็บจัง
ถ้าได้หลับปุ๊บก็จะโหเลย
เจ็บอ่ะ
นะมันเจ็บ
ฮิวไปฮิวไปเดี๋ยวตีให้ฮิวไปฮิวไป
ฮิวไปเดี๋ยวตีให้
ตีไปตีไป
ตีไปเดี๋ยว
ตีให้เหรอ
ดูไปเดี๋ยวตี
หิวไปหิวไปใจหิว
ไป
โอ้ยเป็นเหี้ยไอ้สัสไม่มันตีมา
หลับค่ะอีเหี้ย หลับเสร็จตื่นอีควาย หาเรื่องกูจิ้งจอกแม่มึงตายเหรอเหี้ย ไม่หยุดอีดำไม่หยุด ไม่หยุด
ตื่นตื่น
ไปแล้ว
ตื่นตื่น
ไปแล้ว
ตื่น
ไปไหน แล้วมึงจะไปไหน กูนานมากชั่วโมงหนึ่งมึงจะไปไหน
นี่
สนามเมียนตีไหม
ไปแล้วไงเมื่อกี้
โอ้โดนรูด
กูใช้ไปแล้วไง
ไม่เอาจิ๋มมา
ทำไมซาน่าไม่ออกรีเฟชเชอร์
มันบนเลย
ทำไมกบ
ออกรีเฟชเชอร์ออกสิอันติดีเซตอ่ะออกสัญญาแล้วกูห้าวเกินขึ้นมาแบบมืออาชีพมาก ถูกต้องบีก็ทำไม่ได้คริสโอ้ข้างบนโดน
สวัสดีครับยังไม่น็อกอัพครับโง่เปล่าควาย
นี่นี่นี่จิ๋ม
จิ๋ม
นี่นี่
แน่
ฉีด
อาจารย์
อะไรอย่าทำอะไร
ไปจริง
อะไร
เอาดิพอทีเตรียมมาตีเอาไงล่ะ
เก่งมากกล้ามาก
อะไรคือไม่เล่นละมั้ง
อิมอนโดก็เหมือนเดิมภาพเดิม
อันนี้ปัญหาไม่อยู่ที่ปาก
จำยังชัดเจน
ๆเว้ยเอลเดอร์1 นาทีเจกำลังไปอันติเราวิ่งเร็วกูชอบมาก ใครอ่ะมุนโดเหรอ
อะไรให้บวกอะไรพี่เฟ
นี่
ซัพพอร์ตนะคะ
ไอ้ครามิงาครามิงา
บอกแล้ว
อีเมลแฟดไปแล้ว
เฮ้ยทำอะไรเห็นนะ
ตีหมดเลย
มีของมาบอกมีของมาไม่บอก
เลือด
ว้ายเขาวิ่งมาหลุมนี้อ้าววิ่งกลับไปหาก่อน
อยู่กับฉันไม่ต้องกลัวเลือดเต็มทุกคนแน่นอน
วิ่งหลบอ๋อบาด อ๋อวิ่ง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 
คือ
อะไรอ่ะ คือของป่าเฮ้ยไม่มีของจะเอาอะไรอีก
เป็นของป่า
ทีตั้งนาน
คือกบมันเป็นของป่าทำไมกบไปอมไว้ล่ะคะนะ
สิ่ง
กบก็เล่นป่าสิทีหลัง
ป่า
เออจิ๋มยังไงไม่อมไว้
พี่มาเดี๋ยวหนูทิ้งให้พี่เปีย
กบก็เล่นป่าก็อยาก
เห็นแล้วนี่ ผมเล่นป่าแล้วก็เล่นไปแล้ว
เล่นอีกนะ
ตีไปก่อนอ๋อ
4-1เอาไม่อยู่4-1
ว่างมาก ว่างมาก
บ้างไม่มีอะไรทำ เห็นไหมล่ะ
เราบังคับ
ว่าข้างบนข้างบนข้างบนเรามีเอลเดอร์อยู่ นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่นี่แน่ นี่แน่สะท้อน
นี้สะท้อนค่ะ
สกอน
ไว้ นี่แน่
นี่
เองนะ
นี่แน่
ไม่กูตายอ่ะ
นี่ พี่แจ็ค teleport ไป
กระโดดสกอน
คือไม่มีอะ
อะไรกระท้อนนี่
ในบนโดดเมนป้าเมนป้า ว่างอ่ะก็มันวิ่งเร็วไม่รู้จะทำอะไร
คือ
รีบจบมากรีบจบมากโอ้ my god โอ้ my god กำลังไป
เจบเดี๋ยวจบเดี๋ยวจบ
คือไม่มีคนกันบ้านหรอกพระเจ้า พระเจ้าไม่มีคนกันบ้าน ไม่มีใครฟังเลย ไม่มีใคร ท็อปซุปเปอร์มาเดียไม่มีใครฟังเลย ออกมาก่อนเจฟอย่าออกมาได้แล้วให้มูโดมากันบ้าน นี่อีฮิกกับพอดีเลื่อนเลื่อน
AFK ในป้อมนะ
คือยังไม่ยอม
ที่ประมาณ3 ล้านกว่าตัว
ไม่ทันแล้ว
มันไม่ทันแล้วมั้ง
ไม่มั้ง
เห็นไหมล่ะ
คือทุกคนอยากให้หนูไปนอนมาก
ก็ถูกไปสิ
เฮ้ยอีกตาเด็ก